สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ชวินจะไปเซาะหน่อนะครับ จะเอามาต้มเนาะ นี่นะครับ มีเสียม เสียมน้อยนะครับ เอามาปอกกินนะครับ วันนี้เนาะ แล้วก็มีถังนะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศบ้านชวินนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเซาะกันเลยนะครับ หมายเดิมเนาะ หมายข้างถนนที่ชวินไปเซาะวันก่อนนะครับ ชวินมาถึงป่าหน่อแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวชวินจะข้ามไปนะครับ อยู่ข้างตางเนาะ นี่นะครับ อาจจะเป็นไผ่ซางสูงมาละนะครับ ผ่อสิท่ายุงจะนักขนาด ชวินบ่ได้เอายากันยุงมาสักกำนะครับ เสียงรถดังไปหน่อยเนาะ มันอยู่ข้างตางนะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเซาะหากันเลยนะครับ ท่านผู้ชม ชวินเหลือบไปเห็นเห็ดนะครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังเนาะ อยู่ข้างหมายที่ชวินจะมาเซาะเห็ดนี่นะครับ จะกินได้ก่อหา สงสัยกินได้ก้า ถ้ากินได้นี่เปิ้นเก็บไปแล้วนะครับ แต่มันงามขนาดนะครับท่านผู้ชม ออกเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลยเนาะ โอ้โห ฮู้จักจื่อนะครับ แต่แมงก็กินอยู่นะครับ บ่เก็บดีกว่าเนาะ ชวินบ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปเซาะหน่อดีกว่าเนาะ แต่งามขนาด ถ่ายมาฝากนะครับ โอ้ ชวินเจอเห็ดโคนครับพี่น้อง ดอกงามๆ จะมีเยอะกว่าหา เซาะไปเลยๆ เนาะ งามขนาด ดู มัน สองดอก มัน ชวินมันอยู่ในป่าไผ่นะครับ เดี๋ยวเซาะต่อเนาะ ชวินมาเอาหน่อครับ แต่เจอเห็ดให้ก่อน ชวินเจิมแล้วท่านผู้ชม โอ้ ดอกงามๆ โอ้ จุ่มนี่ เออ นั่น ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ โอ้ ใหญ่ขนาด มัน แมงปอกินหมดละ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ดู ดอกงามๆ ท่านผู้ชม โอ้ งามขนาด มาแล้วครับ มาแล้วครับ มือก็กำโทรศัพท์ไปข้าง ดึงเห็ดให้ข้าง เออ นี่ไหนกันนี่มัน เอา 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 เดี๋ยวเก็บใส่ถังก่อน ชวินว่าชวินจะมาเอาหน่อบงนะครับ เจอแหมดอกแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ ดึงออกมา นี่ ดอกงามๆ ท่านผู้ชม เห็ดอะหยังครับ ชวินมาเจอ หลังจากที่เก็บเห็ดโคนแล้วเนาะ สงสัยน่าจะกินได้เนาะ เยอะขนาดนะครับ ตังปื้นมันจะเป็นดำๆ ไปเนาะ เดี๋ยวชวินจะหื้อผ่อ นี่นะครับ คงจะกินบ่ได้เนาะ แมงก็บ่กินให้กำแล้ว ชวินบ่กล้าเก็บนะครับ บ่เอาดีกว่าเนาะ เยอะขนาดพอแล้ว นี่ครับนะครับท่านผู้ชม เห็ดหยังบ่ฮู้ งามขนาด เป็นเล่มเป็นจอ เอาละ แข็งกระดึก ดี น่าจะกินได้นะครับ แต่ออกข้างจอมปลวกอยู่ คงบ่ใจ้นะครับ ถ้าใจ้คนก็เอาไปกินแล้วนะครับ ชวินบ่ฮู้จักเนาะ ชวินบ่ใจ้สายเก็บเห็ดนะครับ ชวินมาเซาะหน่อไม้เนาะ เลยป้าก็เลยถ่ายมาฝากนะครับ ได้เห็ดโคนมาละ ยุงก็นักขนาดท่านผู้ชม นี่แหมจุ่มหนึ่ง เห็ดหยังฮู้ท่านผู้ชม <laughs> ชวินก็บ่กล้า เสียว หวาดเสียวเนาะ บ่เอาดีกว่า ไม่ชัวร์ก็ไม่เก็บ ไม่ชัวร์ก็ไม่กินนะครับ แต่ดอกสวยๆ เจอแล้วนะครับ อันนี้ไก่ถ้าจะขี่มันเนาะ ดอกงามๆ สามสี่ดอก ห้าดอก หกดอก ชวินสะบัดตำ <laughs> ปืนเฮ้ เปิ้นมาหื้อตำ เปิ้นบอกกับเปิ้นมาหื้อตำไว้นะครับ งามๆ หมานๆ เห็ดตี้ชวินไปเก็บมานะครับ ชวินตั้งใจไปเซาะหน่อเนาะ พอดีเจอเห็ดนะครับ ก็เลยเอาเห็ดมาให้นะครับ ถือว่าโจคดีเนาะ พอได้แกงนะครับ เดี๋ยวชวินซ่อมน้อยมาใส่สักสองแก่นเนาะ ก็ได้สักถ้วยหนึ่งอยู่นะครับ ใส่ใบแมงลักตวย จะได้หอมๆ นะครับ แกงเห็ด แกงเห็ดโคน ภาษายองชวินฮ้องว่าเห็ดคุณนี่นะครับเนาะ ภาษาไทยก็ว่าเห็ดโคนอย่างนี้เนาะ ฮ้องบ่เหมือนกันนะครับ ดอกงามๆ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ชวินฝากกดไลค์กดแชร์หื้อชวินตวยนะครับเนาะ กดติดตามด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชวินนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายได้แข็งแรงนะครับเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ ชวินยองเนอครับ